รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner 645 Music ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ เป็นชุดฝาหลังของเดิมที่กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวและขาใส่สลักสายนาฬิกาหักนะครับ ก็แตกหักก็ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้กลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกติ ต่อสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จ ได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะกระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับบาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้ ก็ตรงนี้ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ นะครับ นำมาวางไว้ที่บนมือนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้น ตรงนี้เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นะครับ ก็ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ